สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู ต้น กระเพรา นะครับ เขามางอกเอง นี่ครับ เขามางอกเองในดินที่ผม หมักเอาไว้ นะครับ ในดินที่ผมหมักเอาไว้ นี่เป็นดินหมักนะครับ จะเห็นว่าเป็นมีเศษ ใบไม้ใบหญ้าเมล็ดถั่วเปลือกถั่ว นะครับ ซึ่ง กินเสร็จแล้วผมก็มาทิ้ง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 เอาไว้นะครับ
อะไรกินน้ำเป๊ปซี่น้ำเป็นขวด
คือผม ให้ เขาติด เมล็ดเยอะๆนะครับ แล้วก็ให้เขาร่วง ลงไปโดยธรรมชาติแถวนี้นะครับ ก็จะได้ งอกและขยายมาโดยอัตโนมัติโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ปลูกนะครับ เขามางอกเอง เข้ามาได้ยังไงก็ไม่รู้ ผมไม่ได้มาดูแลอะไรเขานะครับ เพราะว่า ดินก็มีความชื้นพอสมควร เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ดินก็ได้รับความชื้นโดยอัตโนมัติจากน้ำฝนนะครับ ดูใบเขาสิครับ เขียวเป็นธรรมชาติดีมาก คือเขาไม่ได้เขียวแบบ เขียวเข้มนะครับ เป็นเขียว ใบไม้โดยธรรมชาตินะครับ คือแบบว่าเขาได้ผมคิดว่าเขาได้ธาตุอาหารที่มีความเหมาะสมนะครับ นี่ครับดูสิครับใบเขาสวยงามมาก นะครับ เป็นการใช้ประโยชน์จาก ของเหลือใช้นะครับ กระถางใบนี้ก็คือ เป็นอ่างอาบน้ำนะครับ ที่เขาทิ้งนะครับ ผมก็เอามาหมัก นะครับ เอาดินมาหมัก เอาใบไม้ใบหญ้าเอาเศษ อาหารนะครับ กากน้ำหมักที่ผมหมักเอาไว้ก็ มาทิ้งผสมรวมกันสุดท้ายเขากลายเป็นดินนะครับ แล้วก็ ทดลองปลูกต้นไม้หลายชนิดแล้ว นะครับ ปลูกอะไรเขาก็มี ความงามนะครับ เพราะว่าดินมันถูกหมักมาอย่างดีแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมารับชมนะครับ สวัสดีครับ